สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สิบบนสูตรที่หนึ่งเป็นเลขดับนะครับเลขดับสิบบนสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็แนวทางย้อนหลังสิบงวดนะครับแนวทางย้อนหลังสิบงวดสูตรที่ใช้จะเป็นร้อยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองบวกสามคงที่ร้อยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองบวกสามคงที่นะครับผม สิบหกกันยานะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับหก สามเป็นเก้านะครับ บวกสาม สิบสองนะครับได้สองเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกศูนย์ แปด สามหลักสิบนะครับเป็นเลขแปดนะหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับผม อ่าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนี่หนึ่งตุลานะครับผม หนึ่ง สองเป็นสามนะครับบวกสามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกแปด เก้า สามหลักอ่าหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหกนะครับผม หกดับหกไม่มานะครับผม วันที่สิบหกตุลานะครับ เก้า ห้าเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่บวกสามเป็น สิบเจ็ดนะครับได้เจ็ดเป็นเลขดับ ได้เจ็ดเป็นเลขดับก็ออก ศูนย์ ห้า หนึ่งหลักสิบนะครับผมเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดดับเจ็ดไม่มาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสี่ หกเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับผมสิบสามได้สามเป็นเลขดับออกสี่ ศูนย์ สี่หลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสามนะครับสามดับสามไม่มานะครับ วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับห้า เก้านะครับสิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกหก หก หนึ่งนะครับผม หก หก หนึ่งหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับวันที่หนึ่งธันวานะครับผม หนึ่งธันวาก็จะเป็นเจ็ด สี่ สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่หลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสี่นะครับสี่ดับสี่ไม่มานะครับ วันที่สิบหกนะครับผม สิบหกธันวาเจ็ด เจ็ด สิบสี่นะครับบวกสามเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามนะครับหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับวันที่สามสิบธันวานะครับหก หก สามนะแปด สองเป็นสิบบวกสาม สิบสามนะครับผมสิบสามก็ได้สามเป็นเลขดับออกหก สอง แปดหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขสามนะครับสามดับสามไม่มานะครับผม วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับผม แปด ศูนย์เป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับผมได้หนึ่งเป็นเลขดับออกสาม เก้า ห้านะครับหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับ วันที่สี่อ่าวันที่หนึ่งกุมภานะครับสาม หกเป็นเก้านะครับ บวกสาม สิบสองได้สองเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ เจ็ดหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสองนะครับสองดับสองไม่มานะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับสอง สี่นะครับเป็นหก บวก อา สามเป็นเก้านะครับผมได้เก้าเป็นเลขดับนะครับเลขดับหลักสิบบนสูตรที่หนึ่งได้เก้าเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ